เจ้าสาวหนีงานแต่งเหตุไม่เต็มใจถูกครอบครัวบังคับแต่งานไม่ล่มน้องสาวเป็นเจ้าสาวแทนจูบหวานกับอดีตว่าที่พี่เขยข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะเขาแชร์เรื่องราวสุดช็อกที่เกิดขึ้นเมื่อวิลดาสาวชาวสุลาเวสีใต้ประเทศอินโดนีเซียเธอหนีงานแต่งงานของตนเองเพียง1วันก่อนพิธีการเริ่มหลังถูกครอบครัวบังคับแต่งงานแต่งานวิวาห์ในครั้งนี้กลับไม่ล่มนะคะเพราะน้องสาวของเธอสวมชุดเจ้าสาวแล้วเข้าพิธีแต่งงานแทนทั้งยังจูบหน้าผากกันอย่างหวานชื่นกับว่าที่พี่เขยต่อหน้าแขกเรือจนกลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์สื่ออินโดนีเซียรายงานว่าขณะที่วิลดาและแม่กำลังเดินทางไปที่จังหวัดกาลีมันตันบนเกาะบอร์เนียวระหว่างนั้นครอบครัวของฝ่ายชายได้เข้ามาสู่ขอและจัดแจงมั่นหมายเธอกับอัสดาผู้ซึ่งเป็นเจ้าบ่าวโดยที่วิลดาไม่รู้ตัวเมื่อทราบเรื่องเธอก็รู้สึกไม่พอใจแต่สุดท้ายเธอก็ทำอะไรไม่ได้เธอจึงยอมตกลงเพราะถูกพ่อแม่บังคับคืนก่อนวันแต่งงานวิลดาได้ตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่คาดคิดคือการหนีออกจากบ้านเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าพิธีกับอัสดาแต่ในท้ายที่สุดพิธีวิวาห์ก็ยังคงดำเนินต่อไปเพราะอิเมลดาน้องสาวแท้ๆได้ตัดสินใจสวมชุดเจ้าสาวพร้อมเครื่องประดับสง่างามและแต่งงานกับฝ่ายชายแทนโดยที่ทั้งคู่จูบกันที่หน้าผากต่อหน้าสักขีพยานและกลายเป็นสามีภรรยากันอย่างสมบูรณ์ขอขอบคุณข้อมูลจาก thethaiger.com ขอบคุณค่ะ